Minecraft แต่ผมสามารถขุดลาวาได้ และก็ยังมี 6 ไอเทมใหม่ ที่นำลาวามา craft ได้ ซึ่งมันจะมีพลังอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และสำหรับอย่างแรกที่เราต้องการเลยเนี่ย นั่นก็คือ magma block นั่นเองครับผม เพราะในการที่เราจะขุดลาวาใช่ไหม เราก็จะต้อง craft ที่ขุดพิเศษนะฮะ ที่ทำมาจาก magma block นั่นเอง อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม ข้างหน้าผมตอนนี้เนี่ยคือ Nether ruin นะครับ ซึ่งหมายความว่าผมเจอ magma block แล้วครับผม เอาล่ะเจ้าวันนี้เนี่ยเราต้องขุดเลยนะฮะ ในกล่องมี pickaxe หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่มีว่ะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ เก็บมาก่อนละกัน เอาล่ะเจ้าวันนี้เราต้องขุดนะครับฟืบจัดไป ขอ3อันก่อนเลยครับผม แล้วก็ทีนี้เนี่ยวาง stick 2อันแบบนี้นะครับ magma block 3อันแล้วก็ได้มาแล้วครับผม lava miner นั่นเองนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ตรงนี้มีลาวาหรือเปล่าเนี่ย จะได้ลองขุดครับผม ยังไม่เห็นเลยฮะ เหมือนจะไม่มีว่ะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยน่าจะเจอลาวาอยู่นะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะ ฝั่งนี้เนี่ยมีหมู่บ้านครับผม ขอฟาร์มของก่อนแล้วกัน จัดไปฮะ แล้วก็จะขาดไปไม่ได้เลย เหล็กฟรีของเรานั่นเองครับ ต่อขึ้นมาครับผมมาทีนี้ตบไปเลย มาดิฮะ เอาเหล็กมาเร็ว ขอเยอะๆด้วยนะครับ เรียบร้อยครับผมมาไหนดูซิได้เท่าไหร่5เลยนะครับวิแจ๋วว่ะ และตอนนี้ภารกิจของเราก็คือ การตามหาลาวานั่นเอง เผื่อแถวนี้เนี่ยอาจจะมีเป็นบ่อลาวานะครับ ไม่เจอบ่อลาวานะครับ แต่ว่าผมเจอเป็นเหมืองที่โคตรใหญ่แทนครับผมเจอวันนี้ลงไปเลยครับ ผมว่าน่าจะต้องมีนะบ่อลาวาเนี่ย นี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชม บ่อลาวาขนาดใหญ่เลยครับ ซึ่งวิธีการขุดเนี่ยอย่างแรกเลยครับผม เราจะต้องกด shift ก่อนนั่นเองนี่ เป็นการแบบว่าเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยเป็นบล็อกลาวาที่ขุดได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาขุดกันเลยดีกว่า จัดไปครับผมฟืบซึ่งลาวานี้เนี่ยสมมติถ้าเรายืนใช่ไหมมันก็เจ็บได้เหมือนกันนะครับ ระวังนะ โอเคผมขุดไป ขอเยอะๆเลยละกันฮะโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้อันตรายนะครับเนี่ย โอเค ค่อยๆขุดไปฮะ เอาล่ะขุดไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ต้องระวังลาวาดีๆครับผม ไม่งั้นเนี่ยโดนไหม้แน่นอนครับ ได้มา10กว่าบล็อกแล้วนะครับอ่ะน่าจะพอแหละสำหรับอย่างแรกเลย เราจะต้องเอาบล็อกลาวานี้เนี่ยมา craft เป็น gem ก่อนนะครับนี่ คลิกไปเลยครับผม lava gem และเจ้านี่เนี่ยมันก็จะมา craft ต่อได้นั่นเองครับ อย่างเช่นวาง stick แบบนี้ใช่ไหม gem 3อันนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม ได้มาเป็นที่ขุดลาวานั่นเองครับนี่โอ้โหอันอย่างเบิ่มเลยฮะ ไหนลองดูดิ กด shift ไปครับนี่จะเป็นการแบบว่าโยนที่ขุดเนี่ยครับผมพุ่งไปเรื่อยๆเลย <laughs> คือขุดได้โคตรเยอะอะแล้วก็การขุดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่เผาให้หมดครับผมโคตรโหดคุณผู้ชมวิเจอแร่เพชรด้วยว่ะขอหน่อยฮะนี่ขุดไป ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับปึ๊บเรียบร้อย แต่ผมว่าวิธีนี้เนี่ยง่ายกว่าว่ะ ก็คือโยนไปเลยครับ แล้วก็วิ่งตามเอาครับผมนี่เป็นไง ของเยอะจัด แต่ตอนนี้เนี่ยของเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วครับ ขออีกนิดนึงแล้วกันอุ้ยเดี๋ยว มันขุดแบบว่าทะลุโลกได้เลยเหรอ อันตรายเกินคุณผู้ชม ระวังตกนะฮะเนี่ยแบบนี้ เพชรประมาณนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับ ขออุปกรณ์เพชรหน่อยละกัน ที่ขุดดินเนี่ยผมขวานซะหน่อยแล้วก็เกราะเข้าผมมาใส่ไว้ก่อนเผื่อมีอันตรายอะไรนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยผมว่าต้องไปขุดแบบพวกลาวามาเยอะกว่านี้ว่ะ เพราะมีหลายไอเทมเลยฮะ เดี๋ยวขอขุดเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาดูไอเทมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ craft gem เยอะๆก่อนปึ๊บนี่11ใช่ไหมวาง gem 2อันนะครับผมกับ stick 1อันแบบนี้ เราก็จะได้ craft เป็นดาบลาวานั่นเองครับ นี่เป็นไง อย่างเท่เลยครับผม ไหนดูซิทำอะไรได้ นี่ไงฮะ iron golem ของเราครับผม คลิกขวาไปหุยมันจะเป็นการยิงแบบว่าลำแสงไฟนะครับ โอ้โหดูดิโดน burn เลยอะแล้วถ้าผมกด shift แล้วครับ โอ้โห อันนี้คือยิงระเบิดเลยครับ ใจเย็นนะ มันจะแรงไปหรือเปล่าเนี่ย ถอยมาห่างนะครับ แล้วก็ขออีกลูกหนึ่งครับผมนี่เป็นไงฮะ บีมไปอีกรอบนึง โอ้โห นี่ตายแล้วผม โหดจัดอาวุธนี้บอกเลย เออว่ะ เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีแอปเปิลหรือเปล่าอุ้ยมีหินเหรอ หินก็ craft ได้เหมือนกันคุณผู้ชม อันนี้ของดีเหมือนกันเลยฮะ เราก็จะเอานี้เนี่ยวางไว้รอบๆนะครับผม หินไว้ตรงกลางแล้วก็ทีนี้เนี่ยได้มาเป็นก้อนลาวานั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถโยนได้นะครับผมเนี่ยโยนแบบนี้เลยเอามี cooldown ใช่ไหมโยนไปครับ ซึ่งก็จะเป็นลาวานะครับผม อุ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ยังไงใช่ไหม คือถ้าเรามีไอ้เจ้านี่ไว้ในตัวเนี่ย เราก็จะได้กันไฟตลอดเวลานั่นเอง ทีนี้เนี่ยสามารถจุ่มไฟได้แล้วครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าสบายครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยผมอยากหาแอปเปิลนะครับ พอจะมีแอปเปิลหรือเปล่า เพราะว่าเราสามารถเอาแอปเปิลเนี่ยมา craft ได้นั่นเองครับ เป็นแอปเปิลลาวา หาก่อนหาก่อน ขอสักลูกสองลูกได้ไหมอ่ะ สงสัยต้อง craft เป็นของเทพแล้วว่ะคุณผู้ชม นี่เจาะเพชรเลยครับ มันต้อง drop มาแหละใช่ไหมล่ะ จัดไปคุณผู้ชม มันจะไม่ได้เลยเหรอ อุ้ยนี่ไงได้แล้วคุณผู้ชม โอ้โห ได้โคตรยากเลย ขออีกสักลูกแล้วกันฮะ โอเคครับผมมา ได้มา2ลูกแล้วครับ ทีนี้เรามา craft กันเลยดีกว่าครับผม วางไว้4อันแบบนี้นะฮะ แอปเปิลตรงกลางได้เป็นลาวาแอปเปิลนั่นเอง โอเคครับผมมา เราจะมากินโชว์ดีกว่าครับเจ้าวันนี้ ไหนดูซิจะได้เป็นอะไรครับผมปึ๊บอุ้ย กินปึ๊บแบบปล่อยพลังด้วยเหรอ แล้วก็ดูเอฟเฟกต์ที่เราได้ดิ โคตรเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบว่าอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันเนาะ ไว้ตอนไปสู้กับมังกรอ่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป Nether กันครับผม เพราะว่ามันมีไอเทมบางอันเนี่ย ที่ต้องใช้วัตถุดิบจาก Nether นั่นเองครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ตอนนี้ลาวาไม่พอครับผม ขอหน่อยละกันนี่ขุดไปเลยฮะ ตอนนี้เราไม่โดน burn แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ต้องกลัวครับผม ยืนแบบว่าโคตรชิล เอาล่ะ ได้ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วครับ ทีนี้ เราต้องการ obsidian นะครับผม ขอถังน้ำหน่อยนะครับ เอาล่ะ ตักมาครับผมแล้วก็ราดไปเลย นี่แหละคุณผู้ชม ทีนี้ครับผม เรามาขุดกันดีกว่า นี่จัดไป โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห มันตกมาขนาดนี้เลย ถ้าเราขุดแบบนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ยผมนี่ไงได้มาแล้ว ได้มา 16 นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันมา ต่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้อง craft ไอ้นี่ด้วยนี่หว่า flint and steel นะครับผม แต่ไม่เป็นไร ได้ flint มาก่อนอยู่แล้วนะฮะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ จุดกันเลยครับผม สิ่งที่เราต้องการเนี่ย ก็คือ magma cream นั่นเองครับ มาโผล่อยู่ไหนกันครับเนี่ยฮัลโหลอุ้ยอยู่ข้างในเหรอ แต่ไม่เป็นไร ผมสามารถขุดออกไปได้ครับ เออ มันก็แค่นี้แหละ ได้ขอขุดอันนี้ไปด้วย ขุด portal นะครับผมอุ้ย ตรงนี้ก็เจอแล้วนี่หว่าทางออก โอ้โห ไปที่ไหนกันดีครับเนี่ย มันจะมี item ที่ช่วยเราในตอนนี้ได้นี่หว่า นั่นก็คือคาถานั่นเองครับผม อย่างแรกเลยฮะ วาง gem ไว้แบบนี้ stick แล้วก็ magma block ครับผม จัดไปนี่สำหรับคาถาเนี่ย คือของดีจัดเลยครับ ถ้าเราคลิกขวาใช่ไหม เราสามารถ warp ได้ครับผม ในทิศทางที่เรามองเนี่ยโหดจัดอะบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว Enderman เหรอ ขอแกล้งหน่อยได้ไหมปื๊บนี่เผาไปครับผม เออ Enderman โดนเผาไป เป็นยังไงล่ะฮะ น่าสงสารจัด warp ไปตรงนี้ก่อนละกัน เอาละทีนี้เนี่ยถึงเวลาตามหาแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะ นี่ไอ้เจ้านี้ครับผม magma cream ขอหน่อยครับ drop ไหม drop หรือเปล่า ฮโย อุ้ยนี่คุณผู้ชม drop แล้ว โอ้โห หาตั้งนานนะฮะ กว่าจะ drop ได้หนึ่งอันนี่มันยากจังเลย งั้นเรามา craft กันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีลีเวอร์ด้วยนะครับ วาง gem ไว้แบบนี้ stick ครับผม magma cream แล้วก็ลีเวอร์ เราจะได้เป็น lava blaster นั่นเองครับผม หรือว่าปืนลาวาฮะ ถามว่าทำอะไรได้ใช่ไหมมา อันนี้ก็ตัวเด็ดเหมือนกันครับผม ไปยิงตรงไหนดีวะเนี่ย ขอเป็นพื้นที่โล่งๆหน่อยละกันนะครับ คลิกขวาไปครับผมนี่ ก็จะเป็นการยิงแบบว่ากระสุนนะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องโดนพวกม็อบไง แต่ว่าถ้ากด shift นะครับ มันก็จะเป็นลำแสง OP ครับผม ถามว่า OP ยังไงเนี่ยดูดิ โอ้โห ของที่ drop มานะครับ เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อนปึ๊บยิงไปครับผม ขออีกนะฮะ เอาล่ะ มี obsidian นะครับผม มีรองเท้าด้วย Protection 3 ฮะ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหม Ender Pearl ก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยขาดกางเกงว่ะ เดี๋ยวขอกางเกงหน่อยได้ไหมล่ะ ยิงไปครับผม แล้วถ้าโดนม็อบมันจะเจ็บหรือเปล่า ผู้ชอเหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะกับม็อบเนี่ย ตรงนี้นะครับ enchant ดีไหมอะ protection 4เลยเหรอ ของดีจัด อันนี้ก็กันไฟนะครับว่าแต่กันไฟไม่ต้องนี่หว่าแอปเปิลทอง enchant ด้วยเหรอ อุ้ย ขอหน่อยนะครับ เอาไว้กันตายนั่นเองคุณผู้ชมทำไมผมบอกว่าไม่เห็นกางเกงเลยวะ อ๋อนี่ก็เจอแล้วเจอแล้วทำไมตอนแรกมองไม่เห็น เอาล่ะ กางเกงของเรานะครับ มันจะได้แบบว่าครบเซตอะนี่ไงกันระเบิดครับผม ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เกราะอันนี้นะครับนี่ผมว่า perfect แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหา bastion กันดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ Nether Fortress นะครับผม เอาล่ะมาแล้วครับ warp เข้ามาครับผมนี่ easy จัดผมบอกเลย spawner อยู่ตรงนี้ มาดิครับขอหน่อยอุ้ยใจเย็นนะอย่าเพิ่งออกมาเยอะอย่าเพิ่งออกมาเยอะดีนะที่แบบว่ากันไฟอ่ะโอเคลุยกันต่อตบไปเลยครับขอหน่อยแท่ง blaze เนี่ยขอหน่อยได้ไหมโอเคแท่งแรกของเราเก็บมาเลยครับได้มา7แล้วนะครับอีกสักอันแล้วกันเนาะผมมาหน่อยจ้าเออว่ะไหนลองใช้ปืนยิงหน่อยดิจัดไปครับปุ๊บเจ็บหรือเปล่าอุ้ยมันยิงได้รัวๆเลยเหรออุ้ยโกเหมือนกันดูดิถือว่าใช้ได้เลยนะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมจะวันนี้เราไปที่อื่นกันดีกว่านะฮะคาถา warp คาถา warp ผมจะไปอยู่ตรงนี้ละกันโอเคหนีจากความวุ่นวายดีครับแล้วเราก็จะ craft นี่เลยครับผมประตู portal ไปหมดธุระที่นี่แล้วนะฮะไฟแช็กของเราแล้วก็จุดกันเลยครับผมซึ่งทีนี้ถึงเวลาแล้วเอ้ามาโผล่ในนี้เหรอใช้นี้ขุดขึ้นไปเลยครับฟืบนี่เทคนิคก็คือใช้ pickaxe เนี่ยขุดขึ้นใช่ไหมแล้วก็คาถาครับผมตามขึ้นไปเลยแบบนี้เลย อุ้ยเดี๋ยวเหมือนจะออกมาได้แล้วหรือเปล่าเนี่ยผมอยู่ที่ไหนครับ biome หิมะเหรอเฮ้ยมาซะไกลเลยเอาล่ะ craft กันดีกว่านะฮะลองดูดีกว่าคุณผู้ชมฟืบ13 อันนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่าปาไปก่อนไปทางไหนครับทางนี้ทิศ west นะครับผมไม่ยากครับจากวันนี้เห็นภูเขานั้นไหมเนี่ยแค่นี้แล้วก็มาถึงแล้วโอ้โหมันจะแบบง่ายอะไรขนาดนั้นครับอุ้ย biome ซากุระเหรอไหนไปดูหน่อยดิเฮ้ยไปไม่ถึงว่ะเดี๋ยวนะต้องประมาณนี้หรือเปล่านะเหมือนมันจะไกลไปอ่ะคุณผู้ชมอ่ะค่อยๆนะครับนี่ไงมาถึงแล้วไปทางไหนต่อทางนี้ครับผม เออว่าก่อนไปลุยขอทำไอ้นี่ก่อนเลยครับแอปเปิลครับผมนี่ผมจะกินแบบยัด Ender Dragon เลยอ่ะแล้วก็ทีนี้ไปกันเถอะฮะหวาไปเลย ไกลแค่ไหนผมก็ไปได้ครับผมข้ามภูเขาไปดิเออว่ะก่อนไปลุยกับมังกรเนี่ยผมลืมบอกนะครับว่าคาถานี้เนี่ยมันมีพลังหนึ่งนะครับผมกด shift ไปครับนี่มันก็จะเป็นแบบว่าแบบเสากระแทกขึ้นมานะฮะเสาไฟอ่ะเอ้ยพูดว่าเสาไฟก็แปลกๆเดี๋ยวไปลองใช้ Enderman แล้วกันไปทางนี้นะครับโอ้โหคือเราต้องลงทะเลเลยเหรอเกินไปว่ะแต่ได้อยู่ครับทะเลใช่ไหมก็ไปดิ ปึ๊บนี่แถวนี้จะเห็น stone brick หรือเปล่าวะคุณผู้ชมไม่เห็นว่ะแต่ว่าลองขุดดูก็ไม่เป็นไรครับขุดลงไปดิ ผมจะตามไปแล้วผมไหลตามไปนะฮะ อุ้ยแต่มันจะตายนะเนี่ยเดี๋ยวนะโหดเกินค่อยๆขุดดีกว่าเอาล่ะโอ้ยเดี๋ยวตายจริงด้วยเอาล่ะเหมือนจะเป็นหลุมนี้นะครับค่อยๆตามไปเด้อมันจะมีหรือเปล่าเนาะผมต้องเช็คก่อนดีกว่าวะปึ๊บไปทางไหนครับเอ้ยทางนี้เหรอเพราะฉะนั้นขุดไปดิแบบนี้แหละเอ้านี่ไงเจอแล้ว ยังแจ่มเลยครับไหนดูซิทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ้ยอะไรอะไม่เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเลยครับไม่เอาไม่เอาทีนี้ผมจะขุดแบบว่าซีซัวไม่ได้นะเดี๋ยวห้องพังขึ้นมาทำไงอะแล้วผมจะ warp ไปได้อย่างไรนี่เพราะฉะนั้นค่อยๆหาก่อนมาทางนี้หรือเปล่า ห้องนี้เป็นห้องสมุดนะครับแล้วห้องนี้อ่ะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วสวัสดีครับมีอะไรไหมตรงนี้อ่ะของไม่จำเป็นแล้วนะครับเฮ้ยเหมือนไส้ว่ะขอค่าก่อนโอเคครับผมทีนี้ขอ pickaxe ธรรมดาแล้วกันเอามาขุด spawner นะครับ แล้วก็วางไว้ให้ลูกหนึ่งครับผมถือว่าใจดีเหมือนกันผมก็จะวางต่อไปครับเรียบร้อยผมบอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยถึงเวลาลุยแล้วครับ3 2 1ไปลุยกันเลย มาดิครับผมอ่ะอยู่ไหน warp ขึ้นมาก่อนเลยนะฮะเอาล่ะมีอะไรเนี่ยทำลายได้บ้างครับผมอย่างแรกเลยคลิกขวาไปครับอุ้ยอันนี้ก็พังอยู่เอ้าเดี๋ยวๆรู้สึกกำลังจะตกนะครับมาดีๆก่อนดิ ต่อไปครับผมปืนนี้แล้วกันขอยิงหน่อยครับทำลายได้หรือเปล่าเฮ้ยมันเลยไปอ่ะเอาดาบแล้วกันเนาะเอ้าได้นี่ว่ะ อันนี้ละฮะ ระเบิดไปครับผมอุ้ยดาบโคตรโกงเลยว่ะ ทำลายได้หมดเลยครับมาดิครับผม นี่ระเบิด <laughs> โคตรมันหมดย่างหมดย่างทีนี้เนี่ยขอใช้นี่หน่อยเอาละฮะเสาไฟนะครับผมใช้ไปเลยนี่โดนแทงไปครับผมท่ามันโคตรเท่เลยนะเอาจริงเนี่ย ท่าเหมือนแบบอะไรเดีย Diamond Head ไหมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบแมกมานะครับผม เอาล่ะซึ่งท่านี้เนี่ยจะได้ผลกับมังกรหรือเปล่าเดี๋ยวรอมันลงมาก่อนฮะระหว่างนี้เล่นกับไอ้พวกนี้รอแล้วกันนี่ตายไปครับผมพูดแต่ท่ามันแรงจัดเลยอะดูดิ ไอ้ผมกำลังโดนลุมคุณผู้ชมใจเย็นครับเฮ้ยอย่ามาลุมกันดิเอ้ยนี่ระเบิดไปครับผมเอาล่ะระหว่างนี้นะครับไม่ยอมลงมาเหรอโดนไปดิอุ้ยได้ผลด้วยนะ เฮ้ยเจ้าวันนี้บินลงมาแล้วนะครับขอกินแอปเปิลใส่ก่อนเลยแล้วกันครับผมนี่อุ้ยปล่อยพลังจริงด้วยว่ะได้ buff มาแล้วนะครับมันก็ต้องลุยดิครับผมตบไปที่หน้าเลย มาดิเจ็บหรือเปล่านะฮะ ตบไปครับผมบินเหรอบินเหรอไล่ยิงดิครับผมมีอะไรผมใช้หมดอะตอนเนี้ยปืนนี้ก็เหมือนกันซึ่งใช้ได้ผลไหมวะเนี่ยได้อยู่ ยัดดาบไปเลยครับ ระเบิดครับผม <laughs> ระเบิดยัดหน้าเลย ว่ะแล้วคาถามันจะโดนหรือเปล่าวะปึ๊บไม่โดนนะไม่โดนแต่ถ้าตอนลงมาด้านล่างล่ะ นี่น่าสนใจครับหันหน้ามาหน่อยดิแทงไปหุ้ยผู้ชมอันนี้เจ็บจัดเลยดูดิหุ้ยจะตายแล้วโอ้โหเฮ้ยโคตรโหดเลยปิดฉากไปนะครับผมโอ้เพิ่งรู้ว่ามันแรงขนาดนี้ไม่น่าใช้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย แล้วก็ตายไปครับโดนพลังลาวาครับผม เรียบร้อยทีนี้เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบไอเทมไหนมากที่สุดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยส่วนตัวผมเนี่ยชอบอันนี้ครับผมคาถาที่แบบมันมีพลังเนี่ยเท่จัดนะฮะแล้วก็แรงด้วยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ